ดีครับ ผมหมอชาตรีก็เคยเป็นมนุษย์ฟุ้งนะครับ ก็คือบางทีมันสับสนนะครับ เวลาจะพูดอะไรมันก็จับแก่นสาระพูดไปคนก็ฟังไม่รู้เรื่องเขียนหนังสือมันก็เปลืองกระดาษนะครับ เวลาจะจับใจความมายากทีเดียว แต่ทำอย่างไรนะครับเนี่ยเราจะมาเรียนรู้ว่าทำยังไงถึงจะผูกหมาย การทำงานของจิตของใจของเราไม่ฟุ้งหลุดลอยเหมือนกับลูกโป่งหลุดลอยไปจากมือนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ทุกคนละครับ แต่ถ้าเรามีหลัก ก็ขอยึดหลักของ แดเนียล แคนิแมนและริชาร์ด ทัลเลอร์ สองผู้ได้รับรางวัลโนเบลนะครับ ต่างปีกันในสาขาของเศรษฐศาสตร์ พฤติกรรม behavioral economics เราจะไม่เป็นมนุษย์ฟุ้งกันอีกแล้วครับ อ่าสิ่งแรกเรียกว่า priming ครับ priming นี่ประมาณล่อน้ำเหมือนกับปั๊มน้ำนะครับ ก่อนที่จะสูบน้ำขึ้น มันจะต้องกรอกน้ำเข้าไปก่อนนะฮะอย่างนี้เราเรียกว่าล่อน้ำตะเกียงเจ้าพายุก็ต้องล่อด้วย น้ำมันก่อนนะครับ เผาไส้ตะเกียงจนกระทั่งร้อน อย่างนี้เราเรียกว่าบิวอารมณ์เกริ่นตัวอย่างก่อนครับ ไม่ใช่ชั่วชั่วเข้าสู่เรื่องเลยเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มี priming นี่คนฟังนี่จับต้นชนปลายไม่ถูกเลยล่ะครับ วิธีที่สองเราเรียกว่า anchoring มันหมายความไง anchor นี่แปลว่านี่ครับ anchor แปลว่าผูกสมอ ผูกสมอหมายหรือใจของผู้ฟังเอาไว้เนี่ยนะครับ เอาไว้ที่คำหลักบางคำครับ keyword ครับ การเห็นคำหลักนั้นทำให้ใจของผู้ฟังถูกผูกไว้กับสิ่งที่เราจะพูด ไม่หลุดลอยไปแบบลูกโป่งหลุดมือนะครับ อย่าลืมเขียนคำหลักให้ผู้ฟังเห็น ใจของเขาจะได้ถูกผูกติดกับคำที่เราต้องการที่จะสื่อสารออกไปนะครับคำแนะนำครั้งที่สามครับก็คือวางเงินดาวไว้ก่อนฮะเออภาษาอังกฤษเรียกว่า endowment endowment ก็คือเขาขอให้นะครับผู้ฟังหรือนักเรียนเนี่ยนะครับเขามีส่วนร่วมครับอาจจะช่วยเขียนอะไรบนกระดาน อาจจะช่วยนะครับเติมความต้องการของเขาไปทันทีที่เขาลงทุนเป็นเจ้าของนะฮะหรือวางเงินดาวไว้แล้วเนี่ยนะครับเขาจะเกิดความหวงแหนครับเขาก็จะเกิดการพัฒนาไปตามที่ผู้สอนแนะนำนะครับทำให้เกิดสิ่งต่างๆ เหล่านี้เราเรียกว่าความเป็นเจ้าของฮะความเป็นเจ้าของถ้าจะให้ง่ายก็ต้องวางดาวไว้ก่อนนะครับโปรดอ่านงานของแดเนียล แคนิแมนและริชาร์ด ทัลเลอร์ประกอบนะครับ เราไม่ฟุ้งกันแล้วนะครับ